Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนนะคะ ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสาม แล้ว โอ๊ยตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่ามันเดินมาถึง สามสิบสาม ตอนนะทุกคน อะไรจะมาตื่นเต้นสัปดาห์นี้เนาะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มีดาวย้ายทั้งหมดสองดวง เหมือนถ้ามีสถานการณ์เดิมๆอยู่ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง จังหวะ เรามองว่าสองจังหวะแหละ ดาวย้ายสองดวงอะ แต่มันก็อาจจะมีจังหวะเล็กๆน้อยๆผสมกันไปอยู่นะคะสำหรับดาวที่ย้ายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงนะคะ ใครที่เทรดคริปโตคริปโตนะคะ อยู่ในแวดวงเกี่ยวกับการเงิน อยู่ในแวดวงเกี่ยวกับบิตคอยน์แล้วก็พวกหุ้นต่างๆ จะต้องให้ความสนใจเรื่องดาวศุกร์เป็นพิเศษ ทุกครั้งที่ดาวศุกร์มันไปอยู่ในมุมหรือว่าองศาหรือร่วมกับดาวอื่นๆน่ะ มันจะมีอีเวนต์สำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคราวที่แล้วดาวศุกร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับราหู ถ้าใครจำเรื่อง GameStop ได้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลานั้น แต่ว่าสำหรับช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็คงจะเห็นว่าพวกคริปโตเอยบิตคอยน์เอยมันขึ้นขึ้นลงลงเยอะใช่ไหม ซึ่งมันเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ไปเจอกับราหูอีกเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้เขามาอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ ก็มีแนวโน้มว่ามันจะมีข่าวลือข่าวลวงอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ผสมกันไป คือมันมีการปั่นกระแส มีการแปรปรวนค่อนข้างเยอะ เหมือนฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้นะคะ มันไปทางเดียวกันหมด ที่สำคัญเนี่ยดาวพุธยังอยู่ร่วมกับราหูที่พิมพ์บอกไปว่าดาวพุธกับราหูเนี่ยผสมกันแล้วมันจะได้ข่าวลือนะคะ แต่ข่าวลือมันจะจริงหรือไม่จริงอ่ะอีกเรื่องนะ แต่ข่าวลือมาแน่นะคะทีนี้ดาวศุกร์อ่ะมันย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนแล้ว เพราะฉะนั้นอาการเก่าๆที่เขาขึ้นขึ้นลงลงข่าวลือเยอะๆ unstable อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะหายไป คือมันไม่ได้ขึ้นสุดลงสุดหรือว่าเหวี่ยงแบบนั้นแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีปฏิกิริยาหรือว่าแสดงอาการที่เปลี่ยนไปจากช่วงเดือนก่อนๆนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยมันย้าย สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วเขาก็จะมีอาการแบบวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนหนึ่งสเต็ปนะคะ แล้วก็อาการแบบหลังจากวันที่สองมิถุนายนเนี่ยก็จะยาวไปจนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่พิมพ์ว่าเนี่ยเป็นจังหวะที่ถ้าใครเล่นหุ้นเทรดคริปโตเอยเนี่ยต้องส่องกันดีๆดูกันดีๆว่าเขามีพฤติกรรมยังไงนะคะส่วนดาวอีกดวงนะคะที่ย้ายเหมือนกันนะคะเขาก็จะย้ายหลังดาวศุกร์นิดหน่อยคือดาวศุกร์อ่ะย้ายในวันที่ส 31 พฤษภาคมย้ายเข้ามาสู่ราศีมิถุนนะคะก็เจอดาวอังคารเจอกันอยู่ไม่กี่วันนะคะดาวอังคารก็ย้ายหนีค่ะจากราศีมิถุนเขาไปเข้าสู่ราศีกรกฎก็จะย้ายวันที่สองมิถุนายนนะคะแล้วเขาก็จะอยู่ที่เนี่ยถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมอันนี้คือภาพรวมพิมพ์รู้ว่าหลายคนนะคะช่วงนี้คือติดตามเรื่องคริปโตเยอะใช่ไหมพิมพ์เห็นทั้งไทม์ไลน์พิมพ์ทุกคนพูดเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆอ่ะรู้กันแหละว่าเรื่องอะไรอ่ะแต่ว่าสำหรับหลังจากนี้พิมพ์ว่ามันก็จะไม่ฉวัดเฉวียงขนาดนั้นแล้วแต่ว่าก็ดูอาการกันไปตัวพิมพ์เองเนี่ยไม่ได้ชำนาญเรื่องเกี่ยวกับการดูดวงในภาคการเงินสักเท่าไหร่คือมันต้องไปเรียนเพิ่มนะมันเป็นอีกศาสตร์นึงเลยมันจะต้องอ่านอีกแบบอ่ะทุกคนนอกจากเรื่องดาวย้ายสองดวงที่พิมพ์พูดไปแล้วนะคะเราก็ยังต้องเมนชั่นถึงดาวพุธอีกเหมือนเดิมเพราะว่าดาวพุธในสัปดาห์นี้เนี่ยยังเดินไม่ปกตินะคะทุกคนปกติแล้วหลายๆครั้งที่ดาวพุธมันวิปริตอ่ะมันจะวิปริตประมาณเกือบเดือนแต่ว่าสำหรับครั้งนี้เขาจะอยู่ในราศีเดียวแล้วก็เขาก็วิปริตนานหน่อยนะคะทำให้เรื่องเกี่ยวกับข่าวสารมันยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่ใครที่ยื่นเอกสารสัญญาอะไรเอ่ยอาจจะต้องเอากลับมาแก้ไขค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้ทำอะไรที่มันอยู่ในหมวดดาวพุธอ่ะเช่นการค้าขายการขนส่งคมนาคมการสื่อสารต่างๆอะค่ะมันจะชะลอถอยตัวลงนะคะใครที่เป็นแม่ค้าเนี่ยก็อาจจะเซ็งๆหน่อยนะคะเพราะว่าการรับสารการสื่อสารมันไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ที่สำคัญมันอาจจะมีเจ้าของห้างแม้หรือว่าเป็นคนค้าขายอะไรใหญ่ๆเป็นประเด็นทางสังคมขึ้นมานะคะมันเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นดาวประจำตัวของคนค้าขายคนพูดนักพูดเลยนะคะช่วงนี้นะคะถ้าพูดอะไรก็ยังต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะเพราะปกติแล้วเราอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้เลยแต่ว่าพอช่วงนี้อยู่ๆเราอยากจะฟาดอยากจะฟันใครขึ้นมาแบบอยากจะพูดอยากจะให้เจ็บช้ำน้ำใจอ่ะเออทั้งๆที่ปกติเราไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะคะเพิ่มเติมอีกดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะคะเขาก็ยังเดินไม่ปกติค่ะซึ่งอะไรที่มันอยู่ในวงการที่เกี่ยวกับการเกษตรอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับทหงทหารเอ่ยก็มันก็อยู่ในแคตตากรีของดาวเสาร์การบริหารจัดการประเทศนะคะอะไรที่มันดูใหญ่ๆเชิงโครงสร้างสเกลที่มันใหญ่มากอะที่มันเอื้อมไม่ถึงนิดนึงถ้าเราเป็นคนตัวเล็กเราจะรู้สึกว่ามันโอ๊ยมันใหญ่กว่าตัวเราอะค่ะอันนี้คือดาวเสาร์เขาก็ยังไม่ปกติเพราะฉะนั้นพิมพ์ว่าเศรษฐกิจภาพรวมหลังจากนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองแล้วล่ะตอนนี้เราอาจจะยังเห็นไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่พิมพ์มองว่าในเดือนมิถุนายนหลังจากสัปดาห์นี้เป็นต้นไปอะค่ะมันจะเห็นชัดขึ้นสาเหตุที่มันเห็นชัดขึ้นเพราะว่าตอนนี้นะคะดาวพฤหัสนะคะที่ทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าดอกจันไว้นิดนึงว่ามันเดินหน้าจริงเหรอวะทุกคนนึกออกไหมว่าต่อให้เศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดีก็จริงแต่ว่าภาพข้างนอกอ่ะมันดูขยับได้แต่คราวนี้ของจริงละทั้งภาพเอ่ยทั้งอะไรข้างในเอ่ยมันจะขยับไม่ได้จริงเพราะว่าดาวพฤหัสที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนให้อะไรมันไปข้างหน้า มันเริ่มชะลอตัวและเดี๋ยวมันจะถอยหลังนะคะการถอยหลังของดาวพฤหัสเนี่ยมักจะมาพร้อมกับเศรษฐกิจที่มัน drop ลงในช่วงกลางปีปลายปีอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วก็เราก็จะเห็นตลาดหุ้นเอ่ยหรือว่าอะไรในภาพรวมอ่ะมันมันจะชัดขึ้นว่ามันชะลอตัวลงนะคะเราจะได้รู้เช่นเห็นชาติกันในจังหวะที่ชะลอตัวกันแบบนี้ของดาวพฤหัสแหละ เขาจะเริ่มถอยหลังจริงๆในวันที่สิบหกมิถุนายนนะทุกคนแต่ระหว่างนี้เขาก็เดินผิดปกติแล้วซึ่งจังหวะนี้จนถึงสิบหกมิถุนายนเนี่ยก็เป็นเรื่องนึงนะแต่ว่าพอเขาถอยหลังในช่วงสิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปอ่ะมันก็จะอีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากนะคะนอกจากเรื่องเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันส่งผลโดยตรงที่สัมพันธ์กับดาวพฤหัสแล้วอ่ะดาวพฤหัสอ่ะยังสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงเป็นวงกว้างภายในประเทศนะคะกระทรวงอะไรที่เช่นสาธารณสุขการศึกษาหรืออะไรใหญ่ๆแนวๆนั้นนะคะหรือแม้กระทั่งอะไรที่เกี่ยวกับศาสนานะคะวงการครูบาอาจารย์เอ่ยอะไรแบบนี้มันก็จะสัมพันธ์กับดาวพฤหัสด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับตามองว่าช่วงนั้นน่ะที่ดาวมันเดินผิดปกติอ่ะประเด็นแบบนี้นะคะมันจะแดงขึ้นมาหรือว่าเราจะได้เห็นกันแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะโอเคเราอารัมภบทกันเยอะมากนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยดาวย้ายสองดวงไม่พอดาววิปริตอีกนะคะดาววิปริตสองดวงไม่พอกำลังจะวิปริตเพิ่มอีกดวงนึงนะคะทุกคนเตรียมตัวไว้เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกกันเลยดีกว่าเมามาเยอะแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะการงานเนี่ยมองว่าผลงานหรือว่าชิ้นงานจะเริ่มออกมาเป็นชิ้นเป็นอันสักทีสาเหตุมาจากดาวศุกร์ที่มันย้ายออกจากช่องที่มันมาลุมมาตุ้มอ่ะออกมาอยู่ในช่องที่มันแปลว่าออกดอกออกผลได้อะค่ะเพราะฉะนั้นเออเงินก็จะมาและผลงานก็จะมาและเราก็อาจจะทำอะไรที่มันออกมาได้ผลดีอะแต่สำหรับตัวชาวราศีสิงห์เองอะก็ยังไม่ค่อยมีความสุขในช่วงนี้นะคะเพราะว่ายังคงต้องจัดการปัญหาอะไรที่มันมารุมมาตุ้มอยู่ในที่ทำงานอยู่อาจจะต้องสูญเสียคนเก่งในทีมไปในช่วงนี้พิมพ์อยากให้เรามาระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเรารับคนใหม่เข้ามาทำงานทันทีช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้คนที่ถูกใจขนาดนั้นนะคะเข้ามานะคะคือเขาอาจจะมีช่องสัญญาณที่ยังไม่ตรงกับเราในช่วงนี้แหละอาจจะต้องเซตสัญญาณกันนิดนึงนะคะให้มันซิงกันกับคนในทีมเนาะแต่คนในทีมก็ไม่ค่อยซิงกันอยู่แล้วนะช่วงนี้นะชาวราศีสิงห์ต้องหนักใจเหนื่อยใจกันเยอะนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินนะคะด้วยความที่ดาวศุกร์อ่ะมันย้ายมาในช่องการเงินก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้นะคะในช่วงนี้อาจจะได้จากเพื่อนก็ได้นะคะได้จากรถก็ได้ นึกภาพไม่ออกเลยว่าได้จากรถยังไงเอารถไปรีไฟแนนซ์หรอหรือว่าซื้อหวยเลขรถอะไรอย่างเงี้ยนะลองคิดดูนะว่ามันได้จากไหนมาได้บ้างนะคะพิมมองว่าการเงินที่ช็อตอยู่อ่ะที่มันเป็นเงินหลักๆอ่ะมันก็ยังช็อตนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเงินพิเศษหรือว่าอะไรอื่นๆที่ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้มานะคะถ้าขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มานะคะจากเพื่อนจากพี่น้องร่วมท้องหรือว่าลูกพี่ลูกน้องหรือลักษณะแบบนั้นนะคะในเรื่องของความรักนะคะก็คนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาคุยได้ด้วยความที่มันจะมีดาวที่ทำให้มีเสน่ห์มาอยู่ในมุมที่มันส่งผลต่อลัคนาราศีเราโดยตรงอ่ะแต่ว่าดาวพฤหัสอ่ะเขาเดินถอยหลังคราวนี้เราว่าคนที่คุยก่อนหน้านี้อาจจะถอยไปหรือว่ามีคนเก่าทักทายมาได้หรืออยากไปทักทายคนเก่าจังเลยอ่ะอะไรแบบนี้นะคะก็ลองคุยดูแต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ดาวภาพรวมมันเดินไม่ค่อยน่ารักอ่ะอันนึงมันมาได้จริงแต่อีกอันนึงมันก็ไม่น่ารักนึกออกไหมทีนี้นะคะคนมีแฟนค่ะช่วงนี้คนรักอาจจะงงๆเบอร์เบอร์มึนๆเพราะว่าชีวิตประสบปัญหาเยอะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็ต้องระวังคนรักเก่าหรือใครเก่าๆทักเรามาคุยได้ในช่วงนี้นะคะเราอาจจะเผลอใจได้เพราะว่าคุณแฟนไม่มีเวลาให้มีระยะห่างกับเราหรือว่าเขางงๆกับชีวิตตัวเองอ่ะเราก็จะงงกับเขาด้วยนะว่าเขาเอ๊ะเขาจะเอายังไงกันแน่นะอะไรประมาณนี้นะคะโอเควันนี้เราก็จบกันไปแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ